เหตุการณ์เกิดขึ้น คุณฝน
อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
คุณฝน
พี่ใหญ่ใหญ่
คุณฝนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่พี่ใหญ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 ่เข้าห้องน้ำอยู่ห้องน้ำพี่ใหญ่นะเดี๋ยวนะ
เมียประหลัดค่ะเมียประหลัด
เดี๋ยวถ้าผมเป็นพี่ใหญ่นะเดี๋ยวนะผมนั่งนี่ใช่ไหมครับนั่งอยู่ปุ๊บครับนั่งชักโครกในช่างปุ๊บปรากฏว่าไอ้งูเห่ามา ตายแล้วไอ้งูเห่ามามองปุ๊บมันก็แผ่แม่เบี้ยมันก็มองปุ๊บอะไรก็แผ่แม่แบ้ อันนี้พันอะไรวะมันก็มองอยู่
มองกันและกัน
ใช่ไหมครับว่า ถ้านะครับถ้าเป็นงูเห่าเราอยู่นิ่งมันเลื้อยผ่านขาไปมันไม่กัด จริงๆครับทดลองแล้วทุกคนจะทดลองคือปล่อยงูเลื้อยตามขาเลย ถ้าแต่เมื่อไหร่ก็ฉกทันทีมันเลื้อยผ่านขาไปคือมันจะสายแรงสั่นสะเทือนงูเห่าตาไม่ค่อยดีครับตาฝ้ามัวอาศัยความร้อนเท่านั้นและอะไรครับแรงสั่นสะเทือนถ้าอยู่นิ่งในกับตัวมันเลื้อยไปขาก็เลื้อยมันไปมันจะไปทันทีแต่ปรากฏว่าถ้าหากว่าชูคออย่างนี้อย่างนี้ครับอาจจะตกใจสั่นอยู่ปุ๊บยิ่งยกมืองี้มันยิ่งตกใจมันเห็นความสูงกว่าไม่มันขู่ใช่ไหมครับเรารอไปมันก็จะไปเองแต่ปรากฏว่าชิบหายรอมาชั่วโมงหนึ่งไม่ไปสักที เอายังไงครับทีนี้ครับเอ็นขาขาสั่นแล้วไงดีครับสลับผ้านะครับใหญ่ครับสลับผ้ามา ไม่ใช่ว่าตกใจปุ๊บ ปุ๊บมันก็จะมองตามแผนแม่เบี้ย ร้องปั๊บมันก็จะมองตามให้เตรียมผ้าครับวางให้แน่นครับประมาณนี้ครับ อย่าตั้งสติอย่าตกใจครอบที่หัวมันปุ๊บมันจะงวยงง แล้วพี่ใหญ่รีบตกท่าทันที เข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่า ตกใจ
เจ้าผ่าเสร็จแล้วพุ่นอ่ะ
เรียบร้อยครับทีนี้ผ้าเหลือผืนเดียวครับไม่มีผ้าเลยครับกู้ภัยมาถึงปั๊บโอ้พี่รอบนี้พันอะไรวะเนี่ย
เว้ยออกไปดิ
อันนี้แผลแม่แบ้อย่างเดียวเลยอันนี้งูเห่าไม่งูเห่าเลยครับนะอันตรายมากเลยนะครับนะครับ นี่นะครับนะอันนี้คือการที่เอาไปจับที่งูเห่าแต่
มันสิ บ่โป้